สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กินอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองกันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยว่าหวีเฮาใช้เวลานานมากในการดูดซับวงแหวนวิญญาณวงที่สามเพราะมันไม่ง่ายเหมือนการดูดซับวงแหวนวิญญาณทั่วๆไปแม้ว่าวงแหวนวิญญาณของสัตว์วิญญาณสีม่วงเข้มจะบ้าคลั่งแต่สุดท้ายมันก็เป็นประเภทพลังจิตมันช่วยเพิ่มทะเลแห่งจิตวิญญาณของว่าหวีเฮาและเพิ่มขีดจำกัดอายุวงแหวนวิญญาณที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเนตรวิญญาณของเขาอีกครั้งด้วยการประเมินของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงเพื่อให้ฮั่วหวีเฮาปลอดภัยดังนั้นเขาจึงอนุญาตให้ฮั่วหวีเฮาดูดซับพลังของวงแหวนวิญญาณเทียบได้กับอายุ หกพัน ปีส่วนว่าพลังที่เหลือก็ปิดผนึกไว้ภายใต้การควบคุมของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงว่าหวีเฮาจะหลอมรวมวงแหวนวิญญาณนี้เข้ากับแขนซ้ายของเขาเมื่อระดับการฝึกฝนของเขาถึงระดับที่เหมาะสมหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงจะปลดปล่อยพลังที่เพิ่มขึ้นของวงแหวนวิญญาณและมันจะกลายเป็นวงแหวนวิญญาณแสนปีสิ่งนี้สามารถเรียกได้ว่าเป็นการหลอมรวมวงแหวนวิญญาณครั้งแรกประเภทเดียวกันในการหลอมรวมเข้ากับวงแหวนวิญญาณที่สามการฝึกฝนที่สั่งสมมาโดยตลอดของฮั่วหวีเฮาก็เริ่มมีผลตามมาในขณะนี้เขาสามารถเอาชนะคอขวดของเขาได้กระดูกวิญญาณของแมงป่องโยกเฮมันและของมีกรงเล็บทองซึ่งทั้งคู่ต่างก็เป็นกระดูกวิญญาณที่ทรงพลังอย่างยิ่งซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากในการปรับปรุงระดับการฝึกฝนของวีเฮาซึ่งทำให้ระดับการฝึกฝนของฮั่วหวีเฮาไปถึงระดับสูงสุดของระดับสามสิบสองฮั่วหวีเฮามีวิญญาณยุทธขั้นสูงสุดซึ่งแตกต่างจากวิญญาจารย์ทั่วไปเมื่อถึงระดับที่สามสิบการเพิ่มขึ้นของพลังวิญญาณของเขาจะช้าลงอย่างมากถ้าหากวิญญาจารย์ทั่วไปได้รับกระดูกวิญญาณสองชิ้นเช่นเดียวกับเขาจะเพิ่มขึ้นสี่หรือห้าระดับเมื่อพวกเขาได้รับวงแหวนวิญญาณที่สามอย่างไรก็ตามว่าหวีเฮาก็ยังรู้สึกประหลาดใจกับการเพิ่มขึ้นของพลังวิญญาณของเขาถือว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีอย่างแน่นอนเมื่อพิจารณาถึงการฝึกฝนที่ยากลำบากในอนาคตเขาใช้เวลาประมาณแปดชั่วโมงในการทำทุกอย่างให้เสร็จสิ้นซึ่งยังเร็วกว่าวิญญาจารย์ทั่วไปใช้ในการหลอมรวมวงแหวนวิญญาณทันทีที่เขาหลอมรวมเสร็จและกำลังจะผ่อนคลายเนตรแห่งโชคชะตาของเขาก็เริ่มทำงานทันทีเขาเกรงตัวขึ้นอีกครั้งในทันทีขณะที่เนตรแห่งโชคชะตาเริ่มปล่อยพลังดูดซับออกมานี่คืออะไรกันดวงตาแห่งโชคชะตากำลังดูดซับพลังวิญญาณของเขาอย่างที่อีไลเคอร์ซื่อกล่าวไว้ก่อนหน้านี้หรือไม่นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเร็วกว่าที่ว่าวีเฮาคาดไว้ความทรงจำที่แตกสลายที่เขาได้รับจากสิงโตทองคำสามตาถูกรวบรวมและดึงออกมาอย่างรวดเร็วควบคู่ไปกับพลังจิตของเขาเขาสัมผัสได้ว่ามีรูทะลุในทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาและพลังวิญญาณของเขาก็ไหลออกมาอย่างรวดเร็วกระบวนการนี้เป็นการเสริมสร้างความเชื่อมโยงระหว่างเขากับเนตรแห่งโชคชะตาเนตรแห่งโชคชะตากำลังจะดูดซับพลังวิญญาณของเขาออกมาด้วยความแข็งแกร่งมหาศาลจนเขาไม่สามารถแม้แต่จะต้านทานได้มันยังดูดซับพลังต้นกำเนิดของเขาไปเล็กน้อยโชคดีที่กระบวนการนี้ไม่ได้ทำให้เขาเจ็บปวดความทรงจำจากสิงโตทองคำสามตาแวบเข้ามาในหัวของเขาอีกครั้งและครั้งนี้มันชัดเจนกว่าเดิมมากทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์เขารู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจอธิบายได้ในทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาราวกับว่าส่วนหนึ่งของมันถูกดึงออกไปด้วยพลังวิญญาณของเขาการรับรู้ของเขาดูเหมือนจะกระโดดอีกด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งเมื่อเศษเสี้ยวของแก่นแท้ดวงจิตของเขาเข้าสู่เนตรแห่งโชคชะตาทุกอย่างดูเหมือนเกิดขึ้นในพริบตาแต่ว่าความรู้สึกนั้นเหมือนชั่วนิรันดร์เมื่อเขาตื่นขึ้นจากการฝึกฝนของเขาดวงอาทิตย์ก็ปรากฏขึ้นอย่างช้าๆทางทิศตะวันออกว่าหวีเฮาหันไปมองทางทิศตะวันออกโดยไม่รู้ตัวเมื่อเขาทำเช่นนั้นสีม่วงที่ส่องประกายบนท้องฟ้าดูเหมือนจะสว่างกว่าที่เคยเป็นมาความอบอุ่นปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา และเขาก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าดวงตาของเขาได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยแสงสีม่วงที่ส่องผ่านดวงตานี่เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนเขาหลับตาลงและตั้งสมาธิเขารู้สึกเวียนหัวเล็กน้อยหลังจากตั้งสมาธิอีกครั้งเขาก็ลืมตาขึ้นเพื่อมองไปยังดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นและทุกสิ่งที่เขาเห็นดูเหมือนจะแตกต่างไปจากเดิมจุดแสงจำนวนนับไม่ถ้วนซึ่งส่วนใหญ่เป็นสีทองลอยอยู่ในอากาศโลกทั้งใบดูเหมือนจะระเบิดด้วยสีสันดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นในระยะไกลไม่ได้รู้สึกพลาวเลยแต่กลับกลายเป็นมวลสีแดงและสีทองนี่นี่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาหวีเฮาได้หายไปในขณะที่จิตใจของเขาสั่นไหวเนตรที่สามของเขาปิดตัวลงแม้ว่ามันจะเพิ่งเปิดขึ้นก็ตามทุกอย่างกลับเป็นปกติเมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งอย่างไรก็ตามเขายังคงตกใจกับสิ่งที่เขารู้สึกก่อนหน้านี้เนตรแห่งโชคชะตาได้ให้มุมมองที่พิเศษแก่เขานอกจากนี้เขายังรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าทุกอย่างยังเป็นปกติเมื่อเขาฉีดพลังวิญญาณของเขาเข้าไปที่เนตรวิญญาณหากเขาใช้ทักษะวิญญาณพลังจิตที่เพิ่มขึ้นของเขาจะแสดงออกมาพลังจิตของเขาดูเหมือนจะเปลี่ยนไปหลังจากที่เขาใส่มันเข้าไปในเนตรแห่งโชคชะตาดูเหมือนว่าจะมีการเชื่อมโยงบางอย่างระหว่างทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาและทะเลแห่งจิตวิญญาณที่สองของเนตรแห่งโชคชะตาพลังจิตของเขาถูกใช้ไปอย่างรวดเร็วจนน่ากลัวอย่างยิ่งในทันทีว่าหวีเฮาพยายามใช้พลังจิตตรวจจับของเขาในทันทีเขาค้นพบด้วยความตกใจว่าต้องใช้พลังจิตมากกว่าเดิมถึงสี่เท่าเพื่อปลดปล่อยทักษะวิญญาณและการใช้พลังวิญญาณก็จะเป็นสี่เท่าเช่นเดียวกันและการทำเช่นนี้ก็จะผ่านพลังวิญญาณของเขาไปหนึ่งในสามอีกด้วยแม้ว่าพลังจิตตรวจจับของเขาไม่ได้ใช้พลังวิญญาณหรือว่าพลังจิตของเขามากนักอย่างไรก็ตามแม้ว่าการผ่านพลังจิตและพลังวิญญาณจะมีมากแต่ว่าผลประโยชน์ที่เขาได้รับก็น่าตกใจเช่นเดียวกันเมื่อปลดปล่อยพลังจิตตรวจจับผ่านเนตรแห่งโชคชะตาจะมีระยะตรวจจับมากกว่าปกติถึงสามเท่าและมันสามารถเข้าถึงเส้นผ่าศูนย์กลางได้หกร้อยเมตรแม้ว่าจะดูเหมือนการเพิ่มพื้นที่ผลกระทบเป็นสามเท่าไม่ได้ทำให้การใช้พลังวิญญาณเพิ่มขึ้นเป็นสี่เท่าแต่มันก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นนั่นหมายความว่าเนตรวิญญาณของเขาสามารถแสดงพลังออกมาอย่างมหาศาลได้เมื่อเขาปลดปล่อยทักษะวิญญาณด้วยเนตรแห่งโชคชะตาของเขาเนตรวิญญาณของเขามีพลังเทียบเท่ากับระดับการฝึกฝนสี่วงแหวนถึงแม้ว่าเขาจะมีวงแหวนวิญญาณเพียงสามวงแต่ข้อเสียเพียงอย่างเดียวก็คือเขานั้นไม่สามารถใช้พวกมันได้บ่อยเกินไปเนื่องจากการใช้พลังวิญญาณมากเกินไปการใช้โจมตีดวงจิตหนึ่งครั้งจะทำให้พลังวิญญาณของเขาหมดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ใช้มันสองครั้งจะทำให้เขานั้นหมดสติเนตรวิญญาณและจักรพรรดิแมงป่องโยกเหมันยังมีช่องว่างระหว่างความแข็งแกร่งเนื่องจากธาตุน้ำแข็งขั้นสูงสุดในขณะที่เนตรวิญญาณนั้นแม้ว่าจะเป็นวิญญาณยุทธดั้งเดิมแต่มันก็ยังไม่ได้รับการปลุกให้ตื่นขึ้นเป็นครั้งที่สองในทางกลับกันแม้แต่วิญญาจารย์จากสำนักดั้งเดิมที่ปลุกวิญญาณยุทธครั้งที่สองแล้วก็อาจไม่สามารถเปรียบเทียบกับธาตุน้ำแข็งขั้นสูงสุดได้ดังนั้นแม้ว่าจักรพรรดิเหมันจะมีวงแหวนวิญญาณเพียงวงเดียวแต่ก็เหนือกว่าเนตรวิญญาณโดยสิ้นเชิงบทบาทของเนตรวิญญาณเป็นการช่วยเหลือและควบคุมมากกว่าอย่างไรก็ตามในตอนนี้ด้วยเนตรแห่งโชคชะตาทุกอย่างจะแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเนตรแห่งโชคชะตาเพิ่มความสามารถในการปรับตัวและพลังการระเบิดของเนตรวิญญาณของเขาอย่างมากว่าหวีเฮายังไม่ได้ค้นพบทุกสิ่งที่เนตรแห่งโชคชะตาสามารถทำได้เขายังคงต้องสำรวจมันอย่างช้าๆแต่หลังจากเขาได้รับวงแหวนวิญญาณที่สามดวงตาแห่งโชคชะตาและกระดูกวิญญาณฝ่ามือขวาของมีกรงเล็บทองมาแล้วเขาสามารถเทียบได้กับปรมาจารย์วิญญาณสีวงแหวนได้อย่างแน่นอนและไม่ใช่ปรมาจารย์วิญญาณสีวงแหวนธรรมดาแต่ว่าเป็นปรมาจารย์วิญญาณจากโรงเรียนเสือไหลเคอร์วีเฮามานี่สิเสียงอันอ่อนโยนของผู้อาวุโสมูดังขึ้นในหูของเขาทำให้เขาตกใจ เขารีบเดินไปที่หอเทพสมุทรและมาที่ห้องนอนของผู้อาวุโสมูเขาพูดว่าอาจารย์เกิดอะไรขึ้นกับท่านว่าหวีเฮาตะลึงเมื่อเห็นผู้อาวุโสมูแต่ว่าผู้อาวุโสมูไม่ได้อธิบายอะไรให้เขาฟังเขายกมือขึ้นเพื่อหยุดฮั่วหวีเฮาไม่ให้ถามอะไรต่อไปผู้อาวุโสมูพูดว่าบอกข้าเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยสิดูเหมือนว่าเจ้าจะนั่งสมาธินานเกินไปแล้วข้าเชื่อว่าเจ้าไม่เพียงแค่ดูดซับวงแหวนวิญญาณที่สามของเจ้าเท่านั้นเจ้ารู้หรือไม่ว่านี่เป็นเช้าวันที่สามแล้วตั้งแต่ที่เจ้ากลับมาที่หอเทพสมุทรอะไรนะว่าหวีเฮารู้สึกตกตะลึงเขารู้สึกว่าเวลาเหมือนจะผ่านไปไม่นานผู้อาวุโสมู่พูดต่อว่าบอกข้าเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่เนตรแห่งโชคชะตานำมาให้เจ้าก็สนใจมากมีไม่กี่อย่างเกี่ยวกับความสามารถของวิญญาจารย์ที่ทำให้ผู้อาวุโสมู่อยากรู้ว่าหวีเฮาเป็นคนซื่อสัตย์และอธิบายการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างท้ายที่สุดแล้วมันเกี่ยวข้องกับอีไลเคอร์ซื่อและเนตรที่สามของเขาก็มีเบื้องหลังที่บริสุทธิ์ที่สุดหลังจากที่ว่าหวีเฮาพูดจบเขากล่าวว่ามันคล้ายกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเมื่อวิญญาณยุทธดั้งเดิมตื่นขึ้นเป็นครั้งที่สองแต่การเพิ่มความแข็งแกร่งของเจ้านั้นยิ่งใหญ่กว่าเจ้าต้องวิเคราะห์เบื้องหลังคำว่าโชคชะตาในเนตรแห่งโชคชะตาการได้รับพลังวิญญาณจากสัตว์จักรพรรดินั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเจ้าจะเรียนรู้กับฟ้านหวีเป็นเวลาสามวันจากนั้นกลับมาฝึกฝนกับข้าเป็นเวลาสามวันและโจอีจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับความรู้ทางทฤษฎีของวิญญาจารย์แก่เจ้าเป็นเวลาหนึ่งวันเจ้าจะต้องเรียนหนักเจ็ดวันต่อสัปดาห์โดยไม่มีวันหยุดและเจ้าไม่จำเป็นต้องไปที่ฝ่ายนอกแต่เจ้าจะต้องทำการสอบวัดระดับเหมือนทุกๆปีว่าหวีเฮาตกใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินเรื่องนี้แต่ก็รู้ว่าผู้อาวุโสมู่พยายามอย่างเต็มที่เพื่อฝึกฝนเขาเขาตอบว่าครับอาจารย์ผู้อาวุโสมู่กล่าวว่าเจ้าไปได้แล้วไปหาฟ้านวีก่อนข้าบอกเขาไปแล้วว่าเขาสามารถเริ่มแผนยอดนักรบมือฉกาจของสาขาอาวุธวิญญาณได้เจ้าจะได้เรียนรู้พร้อมกับเหอไส้โถว่าหวีเฮาก็ถามไปว่าอาจารย์แล้วหวังตงล่ะผู้อาวุโสมู่ตอบว่าเขาไม่ค่อยสนใจกับอาวุธวิญญาณมากนักไม่ต้องกังวลเขาจะยังอยู่ที่หอเทพสมุทรเพื่อฝึกฝนกับข้าข้าจะดูแลการฝึกฝนร่วมกันกับเจ้าเจ้าจะต้องกลับมาที่หอเทพสมุทรทุกคืนเพื่อฝึกฝนกับเขาครับอาจารย์ผู้อาวุโสมู่ลืมตาอย่างช้าๆและมองไปที่ว่าหวีเฮาด้วยท่าทางที่อ่อนโยนและเข้มงวดแล้วพูดว่าหวีเฮาจากนี้ไปเจ้าต้องเข้าสู่การพัฒนาอย่างรวดเร็วการมีวิญญาณยุทธขั้นสูงสุดไม่ได้หมายถึงอนาคตที่สดใสของเจ้าเท่านั้นแต่ยังหมายความว่าเจ้ามีภาระหน้าที่อันหนักอึ้งไว้บนบ่าของเจ้าในอีกสองปีเจ้าจะต้องไปศึกษาที่โรงเรียนวิศวกรวิญญาณราชวงศ์สุริยันจันทราเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นเวลาสามปีข้าหวังว่าเจ้าจะมีทักษะพิเศษของตัวเองเมื่อถึงเวลาสำหรับการแข่งขันประลองวิญญาณโรงเรียนระดับสูงทั่วแดนในครั้งต่อไปเราต้องตรงต่อเวลาหน่อยเพราะว่าเวลาไม่เคยรอใครโดยเฉพาะข้าความสัมพันธ์ระหว่างจักรวรรดิในทวีปนั้นเปราะบางมากโดยเฉพาะจักรวรรดิสุริยันจันทราได้แสดงสัญญาณของการเคลื่อนไหวสำนักดั้งเดิมได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งและเขาหยุดครู่หนึ่งจากนั้นเขาก็จ้องมองไปที่ว่าหวีเฮาอย่างจริงจังและพูดว่าความสามารถของเจ้าในการได้รับพลังแห่งโชคชะตาของฉัตรวิญญาณจักรพรรดิแสดงให้เห็นว่าโชคชะตาได้เลือกเจ้าอนาคตของเจ้าไม่ใช่แค่การปกป้องโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และการฟื้นฟูสำนักถัง นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับการปกป้องสันติภาพและความมั่นคงของทวีปอีกด้วยหากเจ้าจำคำพูดของข้าได้และเต็มใจทำให้ดีที่สุดมันจะเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ข้าได้เป็นอาจารย์ของเจ้าด้วยเหตุผลบางอย่างที่ไม่ทราบสาเหตุว่าหวีเฮารู้สึกว่าหัวใจของเขาหนักอึ้งเมื่อได้ยินคำพูดของผู้อาวุโสมู่แม้ว่าจะไม่ใช่เพราะคำพูดหรือน้ำเสียงของผู้อาวุโสมู่ก็ตามเขาอดไม่ได้ที่จะถามไปว่าอาจารย์ร่างกายของท่านเป็นอย่างไรบ้างผู้อาวุโสมู่ยิ้มและส่ายหัวเขาตอบว่าข้าสบายดีเมื่ออายุมากเท่าข้าเขาได้เรียนรู้ที่จะยอมรับความจริงที่ไม่น่าพอใจแล้วไม่ต้องกังวลข้าจะไม่ยอมแพ้กับร่างกายที่เจ็บป่วยของข้าตราบใดที่มันหมายความว่าข้าสามารถปกป้องโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้อีกแค่วันเดียวว่าหวีเฮาต้องการจะพูดอะไรเพิ่มเติมแต่ว่าก็ถูกผู้อาวุโสมู่หยุดไว้ผู้อาวุโสมู่พูดว่าไปเถอะทุกวินาทีมีความสำคัญต่อเจ้าในตอนนี้ข้าได้แจ้งฟ้านหวีแล้วตอนนี้เจ้าได้ดูดซับวงแหวนวิญญาณแล้วเจ้าจะได้เรียนรู้จากเขาเป็นเวลาสามวันและเริ่มวงจรการฝึกฝนรายสัปดาห์ของเจ้าได้ว่าหวีเฮาจ้องมองผู้อาวุโสมู่อย่างต่อเนื่องจากนั้นก็โค้งคำนับให้เขาแล้วหันหลังกลับและจากไปความรู้สึกโศกเศร้าผุดขึ้นในใจของเขาทันทีหลังจากที่เขาปิดประตูห้องให้ผู้อาวุโสมู่อย่างระมัดระวังหลังจากที่เขาครอบครองเนตรแห่งโชคชะตาการรับรู้ของเขาก็เฉียบคมกว่าเดิมและเขาก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าพลังชีวิตของผู้อาวุโสมู่ใกล้จะหมดลงแล้วและคงเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะมีชีวิตอยู่ได้นานกว่าหนึ่งปีนอกจากนี้มันเป็นการสิ้นอายุขัยตามธรรมชาติที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ว่าหวีเฮายืนอยู่เป็นเวลาสิบวินาทีก่อนที่เขาจะหันหลังและออกจากหอเทพสมุทรไปเมื่อผู้อาวุโสมู่จ้องมองมาที่เขาอย่างจริงจังก่อนหน้านี้ผู้อาวุโสมู่มีความคาดหวังที่ไม่อาจลืมเลือนในสายตาของเขาว่าหวีเฮารู้ดีว่าการที่จะทำให้ผู้อาวุโสมู่มีความสุขได้นั้นคือต้องพยายามเพิ่มความสามารถของเขาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ผู้อาวุโสมู่เผยรอยยิ้มจางๆภายในห้องของเขาเขาพึมพำว่าเด็กน้อยความกดดันนี้อาจมาถึงเจ้าเร็วเกินไปแต่ข้าไม่มีทางเลือกเพราะข้าเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วเขาไม่ได้บอกว่าหวีเฮาเกี่ยวกับมาเสี่ยวเถาเพราะเขาต้องการให้ว่าหวีเฮาฝึกฝนโดยไม่มีสิ่งรบกวนใดๆและในตอนนี้ว่าหวีเฮาก็ได้มาถึงพื้นที่ทดสอบอาวุธวิญญาณเขาเห็นอาจารย์ฟ้านวียืนอยู่ที่ประตูของพื้นที่ทดสอบขณะที่เขามาถึงเขาพูดขึ้นว่าอาจารย์ว่าหวีเฮารีบเดินไปหาฟ้านหวีพยักหน้าอย่างเคร่งขรึมและกล่าวว่าตามเข้ามาในขณะที่เดินไปยังพื้นที่ทดสอบอาวุธวิญญาณฟ้านหวีได้บอกว่าหวีเฮาไปว่าหวีเฮาเจ้ามีภารกิจสำคัญตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมันจะยากกว่าเดิมมากแต่เจ้าต้องอดทนหอเทพสมุทรได้ตัดสินใจให้สาขาอาวุธวิญญาณเพื่อเริ่มต้นแผนยอดนักรบมือฉกาจและฝึกฝนเจ้ากับไช่โถแรงกดดันต่อพวกเจ้าทั้งคู่จะเพิ่มขึ้นอย่างมากจากนี้ไปแม้ว่าข้าจะเป็นอาจารย์ของเจ้าแต่ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปง่ายๆเจ้าจะต้องเผชิญกับความท้าทายอันยิ่งใหญ่เมื่อการฝึกฝนเริ่มต้นขึ้นเว้นแต่พวกเจ้าทั้งสองจะออกจากแผนยอดนักรบมือฉกาจในที่สุดพวกเขาทั้งสองคนก็ได้มาถึงพื้นที่ทดสอบหมายเลขสิบสองพื้นที่ทดสอบว่างเปล่ายกเว้นเหอไช่โถซึ่งอยู่ท่ามกลางการสร้างอาวุธวิญญาณพี่ใหญ่เหอว่าหวีเฮาเก่าทักทายและรีบวิ่งไปหาเขาเหอไช่โถวางโลหะในมือลงและพูดว่าสิน้องในที่สุดเจ้าก็กลับมาแล้วเป็นยังไงบ้างดูดซับวงแหวนวิญญาณเสร็จแล้วหรือยังว่าหวีเฮาพยักหน้าและตอบว่าตอนนี้ข้าเป็นอัคราจารย์วิญญาณแล้วฟ้านหวีก็กล่าวว่าเอาล่ะไปทำงานกันเถอะทั้งสองคนมานี่สิว่าหวีเฮาและเหอไช่โถ รีบวิ่งไปหาฟ้านหวีและยืนอยู่ตรงหน้าเขาฟ้านหวีพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่าแผนยอดนักรบมือฉกาจจะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้แม้ว่าด้วยระดับการฝึกฝนในปัจจุบันของพวกเจ้ามันอาจจะเป็นเรื่องยากมากแต่มันก็ไม่มีทางที่พวกเจ้าจะถอยกลับไปได้ในตอนนี้พวกเจ้าต้องทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อให้การฝึกฝนนี้เสร็จสมบูรณ์ผู้อำนวยการเซียนลินเอ๋อและรองผู้อำนวยการเซียนตัวตัวและตัวข้าจะนำทางพวกเจ้าทั้งคู่ข้าจะอธิบายความสำคัญของแผนยอดนักรบมือฉกาจในบทเรียนแรกของวันนี้แผนยอดนักรบมือฉกาจนั้นมีจุดมุ่งหมายเพื่อหล่อเลี้ยงองค์กรที่ทรงพลังและสามารถเปลี่ยนทิศทางของสงครามทั้งหมดได้คำจำกัดความของสงครามในที่นี้หมายถึงการต่อต้านจากกองทัพต่างชาติทั้งสี่จักรวรรดิในทวีปนี้มีกองทัพที่ประกอบด้วยวิญญาจารย์แม่ทัพของกองทัพเหล่านี้อย่างน้อยต้องเป็นมหาปราชญ์วิญญาณหากกองทัพที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีและมีการประสานงานที่ดีมีอาวุธวิญญาณเพียงพอแม้แต่ราชธินานามพรหมยุทธ์ก็ไม่สามารถจัดการกับพวกมันได้อย่างง่ายดายเนื่องจากพวกเจ้าสองคนได้รับเลือกให้เป็นส่วนหนึ่งของแผนยอดนักรบมือฉกาจพวกเจ้าไม่เพียงแค่ต้องเรียนรู้การสร้างอาวุธวิญญาณเท่านั้นแต่พวกเจ้าต้องเรียนรู้วิธีใช้งานด้วยนอกจากนี้พวกเจ้ายังต้องได้เรียนรู้เทคนิคการแทรกซึมการซ่อนตัวการสืบสวนทำลายและการปกปิดความลับนอกเหนือจากความรู้ทางการทหารความตั้งใจดั้งเดิมของโรงเรียนคือการลองใช้แผนนี้ในช่วงระยะเวลาสิบปีอย่างไรก็ตามผู้อาวุโสมู่ได้สั่งให้พวกเราทำให้เป็นไปได้ภายในระยะเวลาสองปีวีเฮาใช่โถพวกเจ้าจะได้รับการฝึกฝนที่แตกต่างกันเล็กน้อยวีเฮาจะเน้นไปที่การสืบสวนการทำลายการแทรกซึมและการปกปิดมากขึ้นรวมถึงการสร้างและการใช้อาวุธวิญญาณใช่โถเจ้าจะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาอาวุธวิญญาณวัตถุระเบิดเทคนิคการพรางตัวทักษะการเอาตัวรอดการบริหารทหารกลยุทธ์ทักษะการสังเกตปฏิกิริยาที่รวดเร็วเทคนิคการหลบหนีเทคนิคการซุ่มโจมตีการซุ่มซ่อนอาวุธวิญญาณการพกพาและการใช้งานอื่นๆเหอไซโถต้องเรียนรู้มากกว่าฮั่วหวีเฮามากนี่เป็นเพราะฮั่วหวีเฮาต้องมุ่งเน้นไปที่การฝึกฝนทั้งวิญญาณยุทธและอาวุธวิญญาณของเขาฟั่นหวีกล่าวต่อว่าพูดง่ายๆก็คือว่าเป้าหมายของหวีเฮาคือการเพิ่มความสามารถในการทำลายล้างของตัวเองและเรียนรู้วิธีการทั้งหมดในการทำลายศัตรูของเขาในทางกลับกันใช่โถเป็นวิญญาจารย์สายอาหารเจ้าจำเป็นต้องได้รับความรู้มากขึ้นเพื่อก้าวไปสู่การสนับสนุนที่มากขึ้นเจ้าจะเป็นที่ปรึกษาและนักยุทธศาสตร์ให้กับวีเฮาในแผนยอดนักรบมือฉกาจของเรากล่าวง่ายๆก็คือว่าพวกเจ้าทั้งสองคนเป็นหนึ่งเดียวกันเข้าใจเนาะว่าวีเฮาหันไปมองเหอไซโถอย่างรวดเร็วเหอไซโถดูสงบแต่ว่าดวงตาของเขาเผยให้เห็นถึงความตื่นเต้นเหอไซโถยิ้มเมื่อเห็นว่าวีเฮามองมาและเขาก็พูดว่าเกิดอะไรขึ้นสิน้องเล็กนี่คือทางเลือกของข้าเองบทบาทของข้าสำคัญกว่าของเจ้าในแผนยอดนักรบมือฉกาจเนาะแม้ว่าอายุของว่าวีเฮาจะไม่มากแต่ว่าประสบการณ์ของเขาทำให้เขามีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคนอื่นๆในวัยเดียวกันเขาจะไม่เข้าใจคำพูดของฟ้านหวีได้อย่างไรว่าเขาเป็นตัวเอกในแผนและเหอไซโถเป็นเพียงผู้ช่วยของเขาเท่านั้นนอกจากนี้เหอไซโถยังต้องเรียนรู้มากกว่าเขาอีกด้วยเขาจะต้องมีพลังงานที่น้อยกว่าที่จะอุทิศให้กับการฝึกฝนของเขาเองอย่างแน่นอนฟ้านหวีตบไหล่ฮั่วหวีเฮาและพูดขึ้นว่าหวีเฮาอย่าคิดมากเลยแม้ว่าใช่โถจะเป็นผู้ช่วยของเจ้าในแผนนี้แต่ว่าการฝึกฝนในอนาคตของเขาจะไม่ต่ำอย่างแน่นอนทางโรงเรียนจะต้องหาวิธีช่วยเขาให้กลายเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์อย่างแน่นอนทางโรงเรียนได้ทุ่มเทอย่างมากกับแผนยอดนักรบมือฉกาจนี้เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดเจ้าควรจะกังวลกับตัวเองว่าจะพัฒนาตัวเองผ่านการเรียนรู้และการฝึกฝนที่ยากลำบากได้อย่างไร ครับว่าหวีเฮาไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมแต่เขาจะไม่ลืมความโปรดปรานนี้จากศิษย์พี่ของเขาฟั่นหวีกล่าวว่าเนื่องจากมันเป็นวันแรกของแผนข้าจะทดสอบพวกเจ้าไปก่อนไปเตรียมตัวก่อนข้าจะเตรียมการที่จำเป็นในขณะที่เจ้าเตรียมตัวจากนั้นไปที่สังเวียนดวลสัตว์วิญญาณภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงพวกเจ้าสามารถใช้ทักษะอะไรก็ได้ที่พวกเจ้ามีในระหว่างการทดสอบนี้รวมทั้งอาวุธวิญญาณอนุญาตให้ใช้ทุกอย่างยกเว้นอาวุธวิญญาณนำวิถีหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงว่าหวีเฮาและเหอไซโถก็มุ่งหน้าไปยังพื้นที่สนามประลองสัตว์วิญญาณทั้งสองมองหน้ากันจากนั้นก็เข้าสู่พื้นที่ดวลสัตว์วิญญาณกงชางหลงและบุคคลสำคัญสองสามคนรับผิดชอบต่อสังเวียนดวลสัตว์วิญญาณกำลังรอพวกเขาอยู่ที่ใจกลางพื้นที่ประลองสัตว์วิญญาณว่าหวีเฮาและเหอไซโถวิ่งไปที่นั่นคารวะผู้อำนวยการเซียนลินเอ๋อผู้อำนวยการเซียนตัวตัวอาจารย์กงและอาจารย์พวกเขาทักทายทุกคนรวมทั้งฟ้านหวีด้วยกงชางหลงมีความประทับใจลึกซึ้งต่อหัวหวีเฮากงชางหลงขมวดคิ้วและถามว่าลินเอ๋อตัวตัวพวกเจ้าสองคนแน่ใจหรือว่าต้องการทำแบบนี้เด็กสองคนนี้อายุเท่าไหร่จะทำยังไงถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาเซียนลินเอ๋อพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่าผู้อาวุโสกงเราจะทดสอบขีดจำกัดของพวกเขาได้อย่างไรถ้าหากเราไม่ทำเช่นนี้ศักยภาพและความสามารถของพวกเขาจะถูกปลดปล่อยออกมาอย่างเต็มที่ในสถานการณ์ระหว่างความเป็นและความตายเท่านั้นว่าหวีเฮาและเหอไซโถตกตะลึงเมื่อได้ยินผู้อำนวยการเซียนลินเอ๋อพูดแบบนี้นี่มันไม่ได้เป็นเพียงแค่การทดสอบแต่มันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ระหว่างความเป็นและความตายด้วยกงชางหลงกล่าวว่าข้าหวังว่าสาขาอาวุธวิญญาณจะไม่ก่อให้เกิดปัญหาใดๆข้าไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ข้าต้องรับผิดชอบต่อความปลอดภัยของนักเรียนเหล่านี้เซียนลินเอ๋อหยิบเหรียญที่ทำจากวัสดุที่ไม่รู้จักออกมาเหรียญนี้มีสีฟ้าเข้มและมีรัศมีสีน้ำเงินหมุนวนเซียนลินเอ๋อกล่าวว่าผู้อาวุโสกงหอสมุทรเทพได้อนุมัติให้สาขาอาวุธวิญญาณเริ่มแผนยอดนักรบมือฉกาจแล้วทรัพยากรทั้งหมดในโรงเรียนจะต้องได้รับการจัดสรรอย่างเหมาะสมตามความต้องการโปรดเริ่มต้นด้วยตามสิ่งที่เราตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้เซียนลินเอ๋อเป็นหนึ่งในสองผู้อำนวยการที่มีอำนาจมากที่สุดในโรงเรียนเสือไหลเคอร์คำพูดของเขามีน้ำหนักมากสีหน้าของผู้อาวุโสกงซังหลงเปลี่ยนไปอย่างมากเมื่อเขาเห็นเหรียญสัญลักษณ์สีน้ำเงินเขียวเขาไม่พูดอะไรต่อเขาหันหลังกลับก่อนที่จะจากไปเหรียญสัญลักษณ์ของหอเทพสมุทรเป็นสิ่งที่มีอันดับสูงสุดของโรงเรียนเสือไหลเคอร์สามารถออกให้ได้ในระหว่างการประชุมที่จัดขึ้นภายในหอเทพสมุทรเท่านั้นมันสามารถใช้ได้เพียงชั่วคราวเท่านั้นและจะต้องคืนกลับไปหลังจากการใช้งานผู้ที่ถือสัญลักษณ์นี้สามารถย้ายทรัพยากรทั้งหมดของโรงเรียนเสือไหลเคอร์ได้ซึ่งรวมถึงการเรียกคืนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาและการจัดสรรทรัพยากรมนุษย์และการเงินของเมืองเสือไหลเคอร์ได้นอกจากผู้อาวุโสมู่แล้วทุกคนจะต้องฟังและทำตามเมื่อเปิดหนังสือสัญลักษณ์หอเทพสมุทรแม้แต่ผู้อาวุโสเสวียนก็ยังไม่มีข้อยกเว้นหากมีสิ่งพิเศษเกิดขึ้นมีเพียงผู้อาวุโสมู่เท่านั้นที่จะสามารถดึงตาสัญลักษณ์กลับคืนได้ก่อนที่ผู้ใช้จะเสร็จสิ้นภารกิจของเขาส่วนว่าเหอไซโถและฮั่วหวีเฮาไม่รู้ถึงความสำคัญของตาสัญลักษณ์นี้ตอนนี้พวกเขารู้สึกกังวลเล็กน้อยว่าบททดสอบนี้มันคืออะไรกันแน่เซียนหลินเอ๋อพยักหน้าให้ฟ้านวีพร้อมกับพูดว่าฟ้านวีบอกพวกเขาเกี่ยวกับการทดสอบฟ้านวีกล่าวว่าใช่โถวีเฮาเราจะทดสอบขีดจำกัดความสามารถของพวกเจ้าพวกเจ้าสองคนไม่ต้องลังอะไรไว้ในการทดสอบครั้งนี้ในระหว่างการทดสอบนี้เราจะเพิ่มสัตว์วิญญาณเข้าไปเรื่อยๆเพื่อทำให้พลังวิญญาณทั้งหมดของพวกเจ้าหมดลงการทดสอบจะจบลงก็ต่อเมื่อพวกเจ้าสูญเสียความสามารถในการต่อสู้ไปจนหมดแล้วสัตว์วิญญาณจะไม่เมตตาพวกเจ้าเราพร้อมที่จะก้าวเข้าไปทุกเมื่อแต่เราไม่สามารถรับประกันได้ว่าจะไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนั่นเป็นเหตุผลที่พวกเจ้าจะต้องปกป้องตัวเองให้ดีที่สุดในระหว่างการทดสอบนี้ยิ่งพวกเจ้าอดทนได้มากเท่าไหร่พวกเจ้าก็จะเจอกับสัตว์วิญญาณมากขึ้นเท่านั้น สิ่งนี้จะช่วยเพิ่มคะแนนของพวกเจ้าในการทดสอบด้วยพวกเจ้าสามารถฆ่าสัตว์วิญญาณได้ในระหว่างการทดสอบนี้ไม่มีอะไรต้องกังวลนอกจากข้อจำกัดในการจำลองของวีเฮาไม่อนุญาตให้จำลองกลิ่นอายของสัตว์วิญญาณแสนปีและการใช้อาวุธวิญญาณนวิถีของไช่โถข้อกำหนดแรกของยอดนักรบมือฉกาจคือต้องสามารถปกป้องตัวเองได้ในทุกสถานการณ์พวกเจ้าต้องจำสิ่งนี้ไว้ไปที่ศูนย์กลางได้สัตว์วิญญาณจะปรากฏตัวทุกที่และจะไม่มีสัญญาณเริ่มต้นให้ข้าดูว่าพวกเจ้าเก่งแค่ไหนครับว่าวีเฮาตอบอย่างเด็ดขาดในขณะที่เหอไส้โถรู้สึกกังวลเล็กน้อยในขณะที่เขาเดินเหอไส้โถพูดอย่างเบาๆว่าสิน้องแผนของเราคืออะไรว่าวีเฮาคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวว่าศิษย์พี่เหอข้าจะเป็นคนต่อสู้เป็นหลักในขณะที่ท่านคอยคุ้มกันข้าท่านจะต้องโจมตีตามทิศทางที่พลังจิตตรวจจับของข้าบอกควบคุมการโจมตีของท่านและพยายามถอยหนีหลังจากการโจมตีแต่ละครั้งเราจำเป็นต้องประหยัดพลังงานและพลังวิญญาณของเราไว้เหอไส้โถตอบอย่างรวดเร็วว่าได้ข้าจะทำตามคำแนะนำของเจ้าและในตอนนี้ฮั่วหวีเฮาก็ตะโกนว่าพวกมันมาแล้วเขาหันหลังกลับและขยับเท้าสองก้าวขัดขวางเหอไส้โถสัตว์วิญญาณที่คล้ายกับหมาป่าปกคลุมไปด้วยขนสีดำได้กระโจนเข้าหาพวกเขาอย่างเงียบๆมันดูลวงตาเล็กน้อยเมื่อมันกระโจนเข้ามามันคือปีศาจหมาป่าที่มีความรวดเร็วราวกับสายฟ้าและมีความสามารถในการหลบหลีกอย่างสุดขีดหน้าผากของปีศาจหมาป่านี้มีขนสีทองซึ่งบ่งบอกว่าระดับการฝึกฝนของมันนั้นเกิน หนึ่งพัน ปีเอาละละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ